สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่รายการเจาะใจครับวันนี้เรายังคงอยู่กับฉากใหม่ของเรานะครับแล้วก็เสียงตบมือวันนี้จะเป็นเสียงเล็กๆแหลมๆหน่อยเพราะว่ามือจะมีขนาดเล็กมาก ยินดีต้อนรับน้องๆจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตรฝ่ายประถมสวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีค่ะหน้าตาน่ารักมาก ข่าวดีที่จะแจ้งน้องๆคือ เรื่องที่น้องจะฟังในวันนี้น้องอาจจะไม่รู้เรื่องก็ได้ <laughs> รู้จักคำว่าแอปพลิเคชันไหมครับ จริงเหรอ มันคืออะไรอ่ะ สิ่งที่อยู่ในโทรศัพท์แล้วไง ทำกิจกรรมต่างๆผ่านมือถือได้มันเป็นซอฟต์แวร์ชนิดหนึ่งโอ้โหเด็กสมัยนี้เก่งจังเลยแขกรับเชิญของเรานะครับเป็นแขกรับเชิญที่สมัยก่อนเคยประกอบคอมอยู่ที่พันทิปเขามองหาโอกาสของตัวเองด้วยการลองผิดลองถูกหลายครั้งที่ล้มเหลววันนี้วันที่เขาอยู่ในวัย 38 เขากลายเป็นผู้ขับเคลื่อนอาณาจักร Ookbee เคยได้ยินไหม Ookbee มีได้ยินเสียงอ๋อ Ookbee ด้วย Ookbee คือ e-book ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียมีผู้ใช้งานมากกว่า 6.5 ล้านคนเขาได้รับฉายาว่าสตาร์ทอัพพันล้านเป็นไอดอลให้กับเด็กรุ่นใหม่ยินดีต้อนรับณัฐวุฒิ พึงเจริญพงศ์หรือพี่หมูครับ
สวัสดีครับพี่หนุ่มสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณหมูนะ
สวัสดีน้องๆเด็กๆ
คุณหมูผมขอแสดงความยินดีกับคุณ น้องปออะไรปออะไรลูก
ป .5 ครับ
ป .5 ผมถามว่ารู้จัก Ookbee ไหมอ๋อ Ookbee
ไม่รู้จัก รู้จักเหรอครับโอ้
เฮ้ย
โห
เอางี้มีหนังสือประมาณกี่ถ้าแยกเป็นชนิด
ครับครับ
คุณว่าประมาณกี่ชนิด
ก็มีนิตยสารหนังสือพิมพ์มีหมดเลยครับนิดใช่
มีหมดทุกอย่างอะไรก็ตามหนังสือที่
การ์ตูนก็มีครับ
มีอยู่ในแผงอ่ะอ้าวเชิญนั่งครับ
ครับครับ ครับผม
น้องหมู วันนี้ผมว่าคงจะมีหลายเรื่องที่ไม่ใช่น้องๆไม่เข้าใจแล้วผมอาจจะไม่เข้าใจคนรุ่นหนึ่งมันอาจจะมาไม่ทัน
<laughs> ไม่มีอะไรยาก
ดันเกิดเร็วไปนิดนึงแต่วันนี้คิดว่าทุกอย่างจะกลายเป็นความกระจ่าง
ครับ
เอาคำว่าสตาร์ทอัพก่อน อธิบายหน่อยฮะมันคืออะไรยังไง
ก็พี่ดูจาก SME ใช่ไหมครับ SME ก็บริษัทขนาดเล็กครับ
ครับ กลางและเล็ก
กลางและเล็กมันต่างกันตรงที่ว่าสตาร์ทอัพเนี่ยหลายๆครั้งเขาอยากจะทำบริษัทให้โตเร็วๆครับแล้วก็เขาก็เลยไปทำอะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือว่ามันทำซ้ำได้เหมือนกับโตได้เร็วๆโดยไม่ต้องใช้ทรัพยากรมากอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อ่าฮะ ตัวอย่างเช่นผมตั้งร้านขายก๋วยเตี๋ยวเป็นไหมสตาร์ทอัพ
อัน ไม่ได้เป็นสตาร์ทอัพ
ไม่เป็นเพราะ
ครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าอยากจะมีลูกค้าเยอะๆใช่ไหมครับพี่ดูก็ต้องจ้างคนมาลวกก๋วยเตี๋ยวเยอะขึ้นเปิดโต๊ะ
ครับ เพิ่มหม้อต้มเพิ่มสาขาเพิ่มร้าน
เพิ่มโต๊ะเพิ่มสาขาใช่ครับ
ซึ่งไม่ใช่เอาตัวอย่างอันที่เป็นสตาร์ทอัพ
ก็อย่าง Ookbee ก็เป็นสตาร์ทอัพอันหนึ่งยกตัวอย่างได้
Ookbee เป็นอันหนึ่ง จริงนะมันอยู่ใน
ใช่ครับอยู่ในอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับคนก็ดาวน์โหลดไปเพราะฉะนั้นคนอ่านเนี่ยจะมี100คนพันคนแสนคนล้านคน
ผมก็ใช้คนประมาณนี้
บริษัทผมก็เท่าเดิมโปรแกรมเมอร์เท่าเดิมไซส์ธุรกิจก็ไม่ได้ต่างกันจากเดิมมากหรือว่าอย่าง Uber Grab Taxi อย่างเงี้ยเขาก็เอาคนขับมาขับรถก็ไม่จำเป็นต้องจ้างพนักงาน
จำนวนรถเพิ่มแต่ตัว Uber ไม่จำเป็นต้องเพิ่ม
อ่าใช่ใช่ครับ
Grab ก็ไม่จำเป็นต้องเพิ่ม
ใช่ครับ
อย่างนี้เป็น
ใช่ครับ
แล้วความเร็วในการประสบความสำเร็จมีส่วนด้วย
ก็มีครับพวกสตาร์ทอัพเนี่ยเขาก็จะคิดว่าแบบภายใน3ปี5ปีก็อยากจะทำให้ไซส์มันใหญ่ขึ้นมาละครับ
อ่าฮะ
แล้วก็การเติบโตก็หลายๆครั้งก็จะมีพวกนักลงทุนอะไรเนี่ยเข้ามาช่วยสนับสนุนเงินลงทุนให้มันโตได้เร็วๆฮะ
เอาเท่าที่น้องหมูรู้จัก สตาร์ทอัพในเมืองไทย
ฮะ
บริษัทแบบนี้
ครับผม
ถึงพันมาบริษัทไหม
มี มันมีสมาคมสตาร์ทอัพแล้วก็มีคนมาลงทะเบียนกันไว้ก็หลายร้อยบริษัท
Ookbee ปัจจุบัน
ค่ะ
เล่าให้ผมเห็นภาพที่มันเป็นอะไรขนาดไหนยังไงมีลูกค้าแค่ไหนความกว้างขวางของมัน
ครับก็ Ookbee เนี่ยตอนนี้เรามีคนดาวน์โหลดแอปไปประมาณเกือบ9ล้านคนครับก็มีคนใช้ประจำเนี่ยประมาณเกือบ5ล้านคน
โอ้โห
5ล้านคนเนี่ยคือเข้ามาใช้อย่างน้อยเดือนละ1ครั้งครับผมแล้วก็เราก็มีทีมงานประมาณ200กว่าคนละแล้วก็มีออฟฟิศอยู่เมืองไทยเวียดนามมาเลเซียฟิลิปปินส์ครับแล้วก็ล่าสุดก็ไปเพิ่มที่อินโดครับผม
มันมีมูลค่า รายได้อะไรต่อปีต่ออะไรไหม
เราไม่ได้เปิดเผยแต่ก็มูลค่าก็เยอะ
<laughs> ไม่ได้เปิดเผย
<laughs> ใช่ครับ ก็หลายร้อยใช่ครับหลายร้อย
หลายร้อย
ใช่ใช่ครับ
ล้านต่
ครับต่อปีครับผมครับผมฮะ
อปี ย้อนกลับไปว่าทำไมเด็กคนหนึ่งจึงกลายเป็นเจ้าของกิจการในอายุ 19เอาไงเรียนตอนเรียนหนังสือประถมแบบเนี้ยเรียนเก่งไหม
เป็นเด็กเนิร์ดครับชอบเขียนโปรแกรม เรียนโอเคครับอายุสักประมาณสัก10ขวบ12ขวบเนี่ยก็เริ่มเขียนโปรแกรมละ
โปรแกรมอะไรครับเด็ก10 ขวบเขียนนะ
ฮะเมื่อก่อนเรียกว่าภาษา BASIC กับอีกอย่างหนึ่งเรียกพาสคาลครับเดี๋ยวนี้ไม่มีคนใช้แล้วก็โรงเรียนสอนคอมพิวเตอร์ครับเมื่อก่อนผมอยู่แถวๆหน้ารามมีผมเด็กเด็กเรียนบดินทร์
ไปเรียนที่ไหน คุณเป็นเจ้าของกิจการเมื่ออายุเท่าไหร่ครับ
ผมจริงๆเริ่มเปิดบริษัทตั้งแต่19เลยฮะตั้งแต่สมัยยังเรียนอยู่เรียนวิศวะการบินที่เกษตรครับแล้วก็ระหว่างเรียนก็ชอบทำกิจกรรมอยากเป็นเจ้าของกิจการก็ไป
ครับ
<laughs> แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะครับก็ไปรับจ็อบประกอบคอมก่อนเพราะว่ารู้สึกว่าแบบมันไฮเทคดีมีความรู้สึกที่สนุกดีที่ไปอยู่ที่ห้างพันทิปแล้วก็ได้คุยกับพวกคนที่มาซื้อคอมพิวเตอร์อะไร
คอเดียวกัน
<laughs> ใช่ทั้งที่ได้เงินไม่ได้เยอะครับได้เครื่องละ70บาทต้องมานั่งไข ไขเนี่ยประกอบคอมพิวเตอร์
คือ คอมของคุณต้องการแรมเท่านี้ไอ้นั่นเท่านั้นจะเอาอะไรมาใส่บ้าง
ใช่ใช่เสร็จแล้วก็ ใช่ใช่ครับสักพักหนึ่งก็เริ่มออกมาเขียนโปรแกรมเขียนโปรแกรมเป็นก็รับจ้างเขียนโปรแกรมเป็นโปรเจกต์ไปฮะ
ครับ
แล้วก็มี side project ไปทำตู้สติกเกอร์เลยครับพี่ดูไปสั่งไอ้ตู้สติกเกอร์มาครับแล้วก็เขียนโปรแกรมทำเป็นภาษาไทย
อ่า
แล้วก็ขายให้กับคนที่เขาอยากจะซื้อเครื่องพวกนี้ไปเขาก็ซื้อไปแล้วเขาก็ไปวางตามห้างก็สนุกดีครับขายไปหลายร้อยเครื่องเหมือนกันเลยฮะแต่ว่าตอนเด็กๆต้องบอกว่าเป็นคนซ่าครับก็คือได้เงินมาก็เอาไปเล่นหุ้นอะไรบ้าบอเจ๊งหมดเลย
ใช่
จริงๆมีหลายเรื่องที่ไปเรียนรู้ด้วยการที่แบบเข้าไปทำจริงๆอะครับแล้วก็ fail แล้วก็ถึงจะรู้ว่าแบบอ๋อเออจริงๆเราไม่ได้เก่งจริงๆหรอกเราคิดไปเองว่าเราเก่ง
แต่คุณกล้าที่จะล้ม
ใช่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ครับเป็นคนที่แบบจะรู้สึกแบบไม่ดีถ้าเกิดไม่ได้ลองทำเพราะว่าเอาจริงๆครับเราจะรู้ว่าแบบเวลามีค่าที่สุดอะครับเราเอาเวลาไปลองทำเรื่องที่เราอยากจะทำเนี่ยแล้ววันหนึ่งเราก็จะกลับมามองว่าเอ้ยตอนนั้นได้ทำฮะผมคิดว่าอย่างนั้น
ดีกว่าข้ามไปแล้วไม่ได้ทำ
คิดว่านะครับแต่ว่าก็อันนี้ก็เป็นความคิดของผม
อะไรเป็นสิ่งเพาะบ่มให้เด็กคนหนึ่งอุปนิสัยเป็นแบบนี้คืออยากลองทำอยากสนใจอยากลองล้มอยากยินดีล้มอยากเป็นเถ้าแก่ตั้งแต่เล็กอยาก
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการมีไอดอลอะครับอย่าง
ไอดอลคุณเป็นใครครับ
เป็นคนอย่างบิลเกตเป็นคนอย่างสตีฟจ็อบส์เราเคยอ่านเรื่องของเขา
ครับ
แล้วก็เห็นว่าเขาสร้างบริษัทของเขาขึ้นมาเองมีผลิตภัณฑ์ที่คนใช้กันทั้งโลกอย่างเงี้ยฮะก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเจ๋งดีแล้วก็อยากจะทำธุรกิจของตัวเองขึ้นมาแต่ว่าในประเทศเราเนี่ยต้องบอกว่าการที่จะมีธุรกิจที่มันเป็นสเกลแบบนั้นนะครับประเทศเราเนี่ยเพิ่งมาฮิตเรื่องสตาร์ทอัพกันเมื่อสัก
ครับ
3-4 ปีนี้เองครับพี่ดูเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีเรื่องเหล่านี้เพราะว่าเราไม่มี access เราไม่มีการเข้าถึงสู่เทคโนโลยีสู่อินเทอร์เน็ตครับ
อ่า ครับ
เพราะว่าโทรศัพท์มือถืออะฮะหมายถึงว่าโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันเป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยมันเป็นคอมพิวเตอร์เครื่องแรก
ฮะ อ๋อแต่ก่อนบ้านนี้มีบ้านนั้นไม่มีอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ของ ใช่ใช่คือทุกวันนี้เรายังไม่ต้องพูดถึงสตาร์ทอัพก็ได้ครับพี่ดูเราแค่แบบแม่ค้าเนี่ยเขาแค่มี Line แอดมี Instagram เขาก็ไปฝากร้านดาราให้ซื้อของโอนเงิน
ครับ
mobile banking
ครับ
แล้วก็ส่งของไปรษณีย์
วิถีมันเปลี่ยนเลย
คือไม่ต้องเป็นสตาร์ทอัพไม่ต้องเขียนโปรแกรมก็สามารถทำมาค้าขายกันบนโลกอินเทอร์เน็ตอย่างนี้ได้ละมันกลายเป็นว่าใครๆก็กลายเป็นเศรษฐกิจขึ้นมากลายเป็น digital economy ขึ้นมาจริงๆพวกบริษัทอย่างพวกผมหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยก็เลยสามารถเติบโตขึ้นมาได้เพราะว่าคนเริ่มเข้าถึงเทคโนโลยีมากขึ้นครับ
โอเคนั่นคือสิ่งที่คุณลองทำ บทเรียนหรืออะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ย เรายังไม่เจ๋งพอเราต้องพัฒนาไปอีกเรื่อยๆมีล้มไหมมีเรื่องล้มเยอะไหม
มีโอ้ยมีเรามีเยอะมากครับก็เรื่องแรกๆเลยคือตอนที่เปิดบริษัทแรกๆอะครับก็เปิดเลยครับก็ชวนเพื่อนๆน้องๆมาเป็นทีมงานเขียนโปรแกรมตอนที่เราทำคนเดียวเนี่ยเราเขียนเองก็ง่ายครับเราควบคุมเวลานั่งทำงานให้แต่ว่าจริงๆเราไม่เคยรู้เลยว่าจริงๆเราไม่มี skill ในการบริหารเวลาหรือบริหารคนนะ ก็พอเหมือนกับมีคนปุ๊บเขาไม่สามารถส่งงานได้ตามเวลาเราก็จะไม่ได้เงินถูกไหมครับมันเป็นงานรับจ้าง
แล้วก็จะเริ่มเสียลูกค้า
ใช่วิธีการง่ายมากครับพอเราไม่มีเงินต้องทำไงครับเราต้องออกไปขายเพิ่มครับเพราะว่ามันเหมือนรับสร้างบ้านนะครับพี่ดูเวลาเรารับสร้างบ้านเนี่ยเขาจะจ่ายเงินมัดจำ
เอาตังค์หลักเอาตังค์บ้านนั้นมาตู้บ้านนี้ก่อน
ใช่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 นะทำอย่างนั้นอยู่หลายปีมากจนถึงจุดหนึ่งที่มันทบกันไม่ทันนะฮะถึงจุดนั้นเนี่ยต้องไปยืมตังค์คุณพ่อยืมตังค์ญาติอะไรเงี้ยจากคนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยทำได้ทุกอย่างเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆมันไม่ใช่แบบนั้น
ครับ
แล้วก็ไปดูเห็นเพื่อนๆที่อยู่ในรุ่นเดียวกันหลายๆคนก็ไปทำงานต่างประเทศจบมาได้งานดีๆต่างประเทศเรารู้สึกว่าเอ๊ะบางทีเราอาจจะเลือกถูกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ก็มี moment อย่างนั้นอยู่บ้างหลายๆครั้งเหมือนกันตอนที่ลำบาก
แต่แม้จะเจ๊งคุณก็ไม่ล้มเลิกใช่ไหม
คือตอนเริ่มตอนแรกเราก็ไม่ได้มีอะไรครับเลิกมันก็แค่กลับไปเริ่มใหม่เพราะจริงๆแล้วทำไปทำมาก็คงเหมือนเดิมอยู่ดีสู้มาตรงไหนที่มันผิดมากกว่าต้องเปลี่ยนวิธีคิด
แปลว่านี่เป็นหลักการของคุณเลย
ฮะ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 
ถ้าเลิกแปลว่า เราแพ้ละ
ใช่ใช่ครับ
ถ้าไม่เลิก
ก็ยังมีโอกาสยังมีโอกาสอยู่เรื่อยๆ
ก็ยังมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาให้เราทำ
ใช่ครับยิ่งปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่าเรามองทุกอย่างเป็นเรื่องการทดลองนะครับคือหมายถึงว่าเราอยากจะลองทำอะไรเนี่ยจริงๆแล้ว โลกเทคโนโลยีสมัยนี้ครับมันลองเล็กๆได้ครับลองบน Facebook ลองบนอะไรได้หมดเลยสมมติอย่างเช่นโพสต์ไปว่าเอ้ยถ้าเราทำอย่างนี้มีใครสนใจไหมแล้วก็ลงโฆษณาเล็กๆเนี่ยก็มีคนตอบมาใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นโลกปัจจุบันเนี่ยมันยิ่งทำให้เราสามารถเวลามีไอเดียเราอยากจะลองอะไรเนี่ยเราสามารถลองได้เลยทันทีแล้วก็วันสองวันก็รู้ผลเลยว่าแบบมัน work หรือเปล่าฮะทำให้การล้มเหลวหรืออะไรเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องเล็กๆไปเลยสำหรับธุรกิจปัจจุบันครับ
อันนี้เห็นด้วยนะ
ฮะ
อันนี้คือข้อดีของมันซึ่งทุกคนลองได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ไม่มีใครได้เปรียบใคร
ใช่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 ครับใช่
ใช่ไหมฮะ โอเคที่มาของ Ookbee มันเกิดจากคุณเห็นอะไรในมือของผู้คน
ตอนที่ iPhone ออกมาครับเป็น iPhone เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนเครื่องแรกๆที่แบบมีจอสีเล่นได้อะไรเงี้ยฮะก็ลองทำโปรแกรมขึ้นมาอันหนึ่งครับเป็นโปรแกรมนาฬิกาที่เป็นรูปสาวๆชื่อ Thai Beauty Clock ตอนทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ใน App Store ครับอะไรเงี้ย
รูปสาวๆมันเป็นที่เอ็นดูอยู่แล้วแล้วไงเอามารวมกับเวลา
<laughs> ใช่ใช่ใช่กับ
ตอนนั้นขายเท่าไหร่แอปนี้
ขายอันละ1เหรียญครับ35 บาทใช่ใช่ครับแล้วก็โหลดขึ้นไปบน
35 บาท
App Store วันแรกที่ขึ้นไปก็ได้เงินมาหลายหมื่นบาทเลยครับ
วันเดียว
สมัยนั้นใช่ใช่ต่อวัน
เฮ้ยก็ถือว่า
ถือว่าโอเคสิ่งที่ได้คือว่าเรารู้ว่าแบบเราเริ่มรู้ว่ามีคนจ่ายเงินเมื่อก่อนเนี่ยตอนเราทำเนี่ยเราต้องออกไปขายของเองไป sales pitch ไปต่อรองราคาส่งอินวอยเก็บเงินลูกค้าแล้วก็มี cycle การขาย
ครับ
แต่ว่าพอเราสามารถมีแอปพลิเคชันแบบนี้มันอยู่ในกระเป๋าของทุกคนเลยครับแล้วก็ทุกคนก็ผูกบัตรเครดิตกับมันไว้เวลาจะซื้ออะไรเขาก็ซื้อได้เลยทันทีอันนั้นเป็นตอน 2009 นั้นเป็น moment แรกที่เรารู้สึกว่าเอ้ยจริงๆแล้วอันนี้มันน่าจะเป็นธุรกิจที่มันใหญ่กว่าเดิมได้อีกเยอะเลยคือเราขายน้อยๆนี่แหละแต่ว่าขายให้กับคน
ขายถูกๆแต่ขายปริมาณลูกค้าเยอะ
ใช่ใช่ขายให้กับคนจำนวนเยอะๆใช่ใช่
แล้วไม่ต้องไปหาเขาด้วยเขาเปิดมาเจอเขาตัดสินใจเองโอ้ยเหรียญเดียวเอาเลยเว้ย
มันทำได้
โลกของการขายเปลี่ยนไปเลย จากการทดลองแอปแรก
ใช่ครับ ใช่ครับก็เลยมานั่งคิดว่าเอ๊ะมันมี industry อะไรที่เขาต้องทำ content ขึ้นมาตลอดอยู่แล้วครับก็เลยมาโป๊ะเชกับไอ้ตรงนิตยสารนี้แล้วเราไปเอามารวบรวมมาขายบน
นะฮะ
iPad น่าจะเป็นธุรกิจได้อันนี้
ตอนนั้นยังไม่มีเลยใช่ไหมอีบุ๊กของ
ตอนนั้นยังไม่มีใช่ครับเราก็เป็นเจ้าแรกๆที่ทำขึ้นมาในเมืองไทยเลยทำนิตยสาร
อื่นๆ อันแรกที่ต้องทำคือคุณต้องไปติดต่อนิตยสารเขาเห็นดีงามกับคุณไหม
ใช่ใช่ เราก็ต้องไปเราก็ไปเอานิตยสารเขาเนี่ยแหละครับไปสแกนสแกนสแกนแล้วก็ใส่เข้าไปใน iPad แล้วก็ถือไปให้เขาดูว่าเนี่ยนิตยสารของเขาเองเนี่ยเวลามันอยู่ใน iPad มันจะหน้าตาเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อะไรที่คุณต้องลงทุนเยอะในการทำอันนี้
จริงๆเป็นค่าคนค่าเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ค่าการตลาดนะครับทุกวันนี้ค่าเซิร์ฟเวอร์เดือนหนึ่งก็หลายล้านเลยฮะเพราะคนยิ่งโหลดเยอะก็จะยิ่งใช้เซิร์ฟเวอร์เยอะอะไรเงี้ยครับ
อยู่ในไทยไหมเซิร์ฟเวอร์คุณ
เซิร์ฟเวอร์ก็มีทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศครับมันก็จะมีแบบคืออย่างบางทีเรามีลูกค้าอยู่ต่างประเทศที่อเมริกาที่ยุโรปเนี่ยมันก็จะมีเซิร์ฟเวอร์กระจายอยู่สำหรับเขาโหลดใกล้ๆมันก็จะเร็วกว่าอะไรเงี้ย
แล้วเราต้องไปสร้างหรือเราต้องเช่าหรือเรา
เราเช่าเอาแล้วเขาก็จะมี
ใช้ไง อ๋อเราใช้เช่า
เราไปเช่าเอาใช่ครับแล้วมันก็จะมีคนบริษัทใหญ่ๆครับพวก Amazon พวก Microsoft เนี่ยเขาก็จะไปเปิดศูนย์เซิร์ฟเวอร์เนี่ยไว้ทั่วโลกให้เราไปเช่าได้พวกถ้าบริษัทใหญ่เขาจะสร้างของเขาเองเลยเขาไปดูพวก Mark Zuckerberg เขาก็ไปสร้างของเขาเลย
Facebook งี้
Facebook ก็ไปสร้างของเขาเองเลยเขาไป
ไหนคุณบอกว่าอะไรนะไอเดียอะไรนะมันใหญ่จนมันต้องไปสร้างที่เกาะ
ใช่เขาไปสร้างอยู่ไอซ์แลนด์นะที่มันเป็นภูเขาน้ำแข็งติดกันเพื่อได้ประหยัดค่าแอร์เพราะว่าเซิร์ฟเวอร์พวกนี้มันต้องใช้ค่าไฟเยอะถูกไหมฮะ
คือถ้าอยู่ในเมืองร้อนต้องสร้างแอร์ขนาดแพงมากเพราะไอ้นี่ร้อนปั๊บเจ๊ง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ครับ
อยากกันนั้นเลย
ไปสร้างตรงที่มันเย็นเออใช่
ไปหาเกาะ ที่มันเป็นน้ำแข็ง
ใช่ครับ
สร้างเป็นอยู่ในนั้นเลยไม่ต้องมีค่าแอร์
ก็มีคนทำอย่างนี้เยอะเลยครับ
Ookbee มีการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมครับเดิมเรามีนิตยสาร
ครับครับ
ต่อมาคุณเพิ่มอะไรยังไงครับ
ก็มีจากนิสานก็มีหนังสือครับแล้วก็มีพวกหนังสือพิมพ์หนังสือเสียงมีนิทานดิสนีย์ให้เด็กๆอ่านอะไรเงี้ยฮะ
แต่เหล่านี้คือมาจากสำนักพิมพ์หมด
ว่าแบบ มาจากสำนักพิมพ์หมดจนช่วงประมาณสัก2ปีกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มทำคอนเทนต์ที่เรียกว่าเหมือนกับมาจาก user ครับมาจากคนใช้นี่แหละใครๆก็กลายเป็นนักเขียนได้นักวาดการ์ตูนนักแต่งเพลงคือใครส่งขึ้นมาก็ได้หมดเลยเหมือน
จริงเหรอ
YouTube อะครับเอาเข้าจริงๆคืออันที่มันไม่ขายเนี่ยถ้ามีคนเข้ามาอ่านบางทีเราก็ได้พวกค่าโฆษณา อะไรอย่างเงี้ยฮะต่อให้เราให้อ่านฟรีเราก็จะมีโชว์แสดงโฆษณาขึ้นไปก็ได้เงินจากทางนั้นด้วย
ครับครับ และเราก็กลายเป็นเวทีให้นักเขียนหน้าใหม่
ใช่เพราะเราเชื่อว่าจริงๆแล้วเราไม่รู้หรอกครับหมายถึงว่าอย่างผมหรือทีมงานที่บริษัทเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าอันไหน
ดีไม่ดี
มันดีไม่ดีบางที
ขายได้ไม่ได้
ใช่หลายๆอันที่เราเห็นมันตลกตลกเป็นคลิปบางทีเราอาจจะไม่ get ใช่ไหมฮะแต่ว่ามันดังมีคน get เพราะนั้นเราก็ปล่อยให้กลไกตลาดเป็นตัวทำ
โอเคสัดส่วนระหว่างคอนเทนต์ที่มาจากสำนักพิมพ์กับคอนเทนต์อิสระ
ครับ ครับผมครับผม
อันไหนเยอะกว่ากันนะตอนนี้
โอ้ยอิสระน่าจะเรียกว่าเกิน 90% แล้วอะครับ
เฮ้ยโลกมันเปลี่ยนไปเลย
โลกมันเร็วมากโลกมันเร็วแต่ว่าจริงๆคือฟังดูอย่างนี้มันเหมือนยากแต่จริงๆทุกๆคนทำอยู่แล้วครับเราถ่ายรูปโหลดขึ้นไปบน Facebook Instagram นี่คือมันเป็นเรื่องเดียวกันนะฮะ
เรากำลังเสนอคอนเทนต์อย่างใดอย่างหนึ่ง
มันคือเรื่องเดียวกันคือทุกๆคนเนี่ยเป็นคนสร้างคอนเทนต์อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
Ookbee มีอายุเท่าไหร่ฮะ
Ookbee ปีนี้6ปีครับ
6 ปี
ครับ
ใน6 ปีนอกจาก Ookbee คุณสร้างแอปพลิเคชันอื่นๆมาเยอะไหม
ก็นอกจาก Ookbee ก็จะมี Ookbee Comics เป็นการ์ตูนใช่ไหมครับมี partner ที่เราไปร่วมทำกันมีฟังใจเป็นเรื่องเพลงครับมีเพลงก็ให้คนโหลดเพลงขึ้นมาก็ใครๆก็เป็นศิลปินมีวงแต่งเพลง
อ่า
แล้วก็มีนิยายใช่ไหมครับมีเรื่องเล่า
อ่า
story feel good อะไรเงี้ยฮะก็มี Storylog Fictionlog อะไรเงี้ยครับก็จะมี service หลายๆตัวที่ทยอยขึ้นมา
อันนี้เหมือนกับ Ookbee แตกยอด
เราก็แตกออกมาเป็นหลายๆ vertical หรือว่ามีเป็นวิดีโอด้วยครับ C Channel ก็เป็นแบบวิดีโอพวกทำอาหารสั้นๆแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค แปลว่าตอนนี้ Ookbee คุณก็ต้องมีคนดูแลเยอะมากแล้วดิเหมือนกองบกจำนวน
ก็มีแต่แบบแบ่งเป็นทีมใช่ครับอย่างทีมนิยายอาจจะมี5คนทีมนี้อีก5คนก็แบ่งเป็นตามผลิตภัณฑ์ไม่
อยู่ด้วยกันหมดไหมเป็นออฟฟิศรวมไหม
เป็นออฟฟิศรวมครับก็เรามีออฟฟิศอยู่ที่ตรงพัฒนาการครับเพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่
เห็นเขาบอกว่าเก๋มาก เอางี้ครับเพื่อให้เห็นภาพครับ เดี๋ยวเราให้น้องแพรว น้องแพรวคือใคร
ฮะ
น้องแพรวคือพิธีกรร่วมอีกคนหนึ่งจะเป็นภาคสนามให้กับเราน้องแพรวจะพาไปเยี่ยม
ครับ โอเค
บริษัท Ookbee ว่าเป็นอย่างไร
ครับ
ไปชมครับ
ตอนนี้เราก็อยู่กับพี่หมูที่อาณาจักร
ครับ
Ookbee
<laughs> ใช่ครับก็อันนี้เป็นออฟฟิศแรกของผมครับของ Ookbee ครับก็ที่นี่ก็จะมีพวกบัญชีแอดมินห้องอัดเสียงครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ที่นี่ก็จะมีทำ
ค่ะ
หนังสือครับตึกนี้มีทำหนังสือกับทำหนังสือเสียง
ค่ะ
อันนี้เป็นห้องอัดเสียง
ขออนุญาต
ก็จะเป็นแผนกทำหนังสือเสียงครับเราก็มีห้องอัดอยู่ประมาณ6ห้อง
สวัสดีนะคะ ค่ะ ค่ะ
ผมเห็นแล้วก็มาคิดได้ว่า
อืม
อาแปะหวังผลประโยชน์
ใช่ เสียงดี
ด้วยการขายชาติใด ขอให้ขายได้ ไม่ว่าจะผ่านอุปสรรคนานาประการเพียงใดก็ตาม
และนี่คือส่วนออฟฟิศแรก
ใช่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตไปดูอีกออฟฟิศหนึ่ง
ได้เป็นออฟฟิศใหม่ก็จะมีพวกโปรแกรมเมอร์อยู่ที่นั่นฮะ
ค่ะ โอเค
อันนี้เป็นออฟฟิศใหม่ครับวันนี้พามาเยี่ยมชมเพิ่งย้ายมาไม่นานที่นี่ก็จะเป็นที่รวมมีโปรแกรมเมอร์มีบริษัท
ค่ะ ค่ะ
production มีการ์ตูนมีอะไรบางส่วนก็อยู่ที่นี่
อือฮึ ค่ะ ซึ่งอันนี้ชั้นหนึ่ง
ใช่ครับ
เรามีทั้งหมด6ชั้น
ใช่ครับด้านหลังจะเป็นสตูดิโอไว้ถ่ายวิดีโอ
มีสตูดิโอเองด้วยเข้าไปดูได้ไหม
ใช่ไปดูกันไหมโอเคไป ตรงนี้จะเป็น business unit ที่ชื่อ C Channel ครับก็อันนี้เขาทำน่าจะเป็นถ่ายอาหารอยู่ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ นี่มีโปรดิวเซอร์เป็นคนญี่ปุ่น
อาริกาโต
<laughs> บน Facebook เรามีอยู่ประมาณ6ล้านกว่าคน
ว้าว
ก็จะมีคลิปแบบทำอาหารแต่งหน้าทำเล็บอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องพวกผู้หญิงครับ
ค่ะ อือฮึอือฮึ ห้องประชุม
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นโซนห้องประชุมครับแล้วน่าจะมีห้องประชุมอยู่ประมาณ
ค่ะ
7-8 ห้องในอาคารทุกห้องจะมีชื่อเป็นตัวละครใน
อือฮึ
Star Wars
อ๋อเมื่อกี้ห้องข้างล่างอ่ะชื่อ Darth Vader
ใช่ห้องแรกชื่อ Darth Vader ห้องนี้ชื่อ Obi-Wan ก็จะมีห้อง
Obi-Wan
Skywalker ชื่อ Luke Leia
ซึ่งทั้งหมดมาจากความชอบส่วนตัว
ใช่ก็ของพวกพี่ชอบ Star Wars ก็มาตั้งใช่ครับ
อ๋อโอเค ค่ะ
แล้วก็ห้องนี้จริงๆไว้บางทีสปอนเซอร์มาเวลาดูคลิปก็จะมานั่งรอข้างบนก็มองลงไปดู
แล้วห้องนี้ อ๋อ
ข้างล่างก็จะเป็นสตูดิโอแล้วก็มองลงไปเวลาคลิปแล้วก็มีคอมเมนต์
อ่า พนักงานที่นี่จะแข็งแรงค่ะ เพราะว่า
<laughs> ที่บันไดทุกวันเยอะใช่
สูงเลย และที่นี่คือ
ครับ อันนี้เป็นชั้นเหมือนกับเรียก storage room อะครับก็เอาไว้เก็บสต็อกสินค้าพวก
ค่ะ
inventory ต่างๆเราเพิ่งย้ายกันมาครับก็สต็อกก็ยังมาไม่หมดครับ
ค่ะ ใหญ่มากใหญ่กว่าที่คิดมากค่ะนี่ตั้งแต่มาพยังไม่เห็นส่วนแบบพนักงานทำงานจริงจังเอออยู่ข้างบน
ข้างบนอยู่ข้างบนต้องเดินขึ้นไปให้เขาออกกำลัง
โอเค
<laughs>
ชั้น 4 แล้ว
ครับ
ถามพี่หมูดีกว่า แต่ละส่วนแบ่งนั่งกันยังไงคะ
ก็บัญชีจัดซื้ออะไรอย่างนี้แอดมินครับพวกแอดมินแล้วก็จะมี
แอดมิน โอเค
part ทำเว็บเกี่ยวกับพวกนิตยสาร
ค่ะ
นิตยสารเขาก็จะมีการขายนิตยสารเล่มอะไรต่างๆด้วย
เหมือนฝ่ายขายอะไรแถวนี้แอดมินอยู่ตรงนี้
ใช่ใช่ ใช่ครับ
ค่ะ ว้าว
ทีนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นเหมือนหัวใจของบริษัทครับสิ่งที่เรา เน้นที่สุดก็คือการสร้างแพลตฟอร์มสร้างอะไรต่างๆให้คนมาใช้อะฮะเป็นเว็บไซต์เป็นแอปพลิเคชันครับ
ค่ะ อือหือ แอบรู้มาว่าอายุคนทำงานที่นี่น้อยมาก
ต้องบอกว่าเพราะว่าบริษัทมันยังอายุน้อยเพิ่ง 5-6 ปีอะครับเพราะฉะนั้นต้องบอกว่าคนที่เขียนโปรแกรมพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนรุ่นใหม่เพิ่งจบการศึกษามาไม่นานแล้วก็อยู่ในสาย
ค่ะ
IT ฝ่ายนี้ฮะน้องๆพวกนี้จะเห็นเด็กๆหน่อยครับเป็นนิยาย
สวัสดีค่ะเฮ้สวัสดีค่ะ
ครับ <laughs> เป็น
มีแต่น้องนายอ่ะ
<laughs> อันนี้ก็เป็นเหมือนเซิร์ฟเวอร์ครับเวลาคนใช้เยอะๆใช่ไหมฮะก็จะมีเหมือนกับมี load ก็เรียกมี load เหมือนกับคนใช้เยอะก็จะมาดูถ้าเกิดว่าเราเห็นว่ามันคนใช้เยอะบางทีเว็บไซต์มันก็อาจจะดับไป
ค่ะ
เขาก็จะรู้เขาก็จะเข้าไปแก้ไขอะไรเงี้ยเหมือนไว้เอาไว้มอนิเตอร์
อ๋อ ซึ่งสมมติอย่างเส้นสูงๆอย่างนี้คือ
ใช่ใช่ช่วงแบบอาจจะเป็นช่วงกี่โมงอะไรอย่างเงี้ยคนขึ้นมาหรืออะไรอย่างงี้ก็จะมีใช่ครับ
ช่วง อ๋อโอเคนี่บ่ายโมงกว่าอ๋อ
แล้วก็เวลาเขียนเสร็จก็จะมีทีม test นี่ครับนี่น้องโบก็จะเห็นว่ามีเครื่อง3อัน4อันอย่างเงี้ยเขาก็จะลองมาจิ้มดู
อือหือ
ว่าแบบเอ๊ะถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยเวลาเล่นจริงๆมันเจอปัญหาอะไรหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ก็เลยต้องมีหลายเครื่องไว้ test ว่าเอ้ยมีปัญหาหรือเปล่า
ใช่ใช่หลายขนาดหน้าจอหลายรุ่นหลายโมเดล
ค่ะอ๋อหลายขนาดหน้าจอ
ใช่ครับแล้วก็ต้องทำให้มันใช้ได้กับทุกรุ่น
อือหือ นี่อีกหนึ่งฝ่าย
อีกหนึ่งฝ่ายครับก็
แอบเห็นคำว่าดูดวง
ใช่นี่ไงก็มีดูด้วยอันนี้เป็น
คือตอนนี้กำลังทำอยู่ใช่ไหมคะ
ทำอยู่ครับเป็น Product ที่ยังไม่ launch ก็อยู่ในช่วงทดลอง
ค่ะ
นี่ไงลองดูนี่เขามีไพ่ตรงนี้
เหรอ สวัสดีค่ะ
<laughs> อันนี้นี่เป็นหมอดู
เดี๋ยวนี่คือให้ลองลองได้ไหม
in house ของเรา ได้มาลองจับไพ่
ได้ค่ะหยิบมาสามใบอะ
นี่ค่ะ
ค่ะ ค่ะก็จะอารมณ์เหมือนแบบว่ามีเจ้านายสั่งงานเราทำงานค่อนข้างเยอะอันนี้เนี่ยก็เหมือนงานที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ค่ะคือตรงนี้ถ้าจะทำรายการก็คือเรตติ้งก็กำลังจะเพิ่มขึ้นประมาณเนี้ยค่ะ
อ่า
โอ้ อันนี้ก็เป็นแผนกชื่อ Ookbee Comic ครับจริงๆเป็น
ครับ
community นักวาดการ์ตูนฮะแล้วก็แต่ที่เห็นเป็นเล่มๆนี่คือว่าการ์ตูนหลายๆเล่มเนี่ยบางทีเขา
อืม ค่ะ
ทำออกมาแล้วก็ได้พิมพ์ออกมาเป็นเล่ม
ค่ะ
ก็คือมีคนอ่านบนแอปพลิเคชันเยอะก็มีคนขอแล้วก็พิมพ์ออกมาเป็นสะสม
ปี ที่ เราก็พิมพ์ ที่บอกว่าเยอะนี่ยอดวิวประมาณเท่าไหร่คะ
โหบางเรื่องอ่านกัน10 ล้าน20 ล้านครั้งเลยนะ
สมมติส่งนิยายเข้ามาแล้วมีคนอ่าน10
ฮะ
ล้านอย่างเงี้ย
โอ้ยต้องได้เงินหลายแสนอยู่ละใช่ครับต่อเดือนมีหลายคนที่ทำได้เงินเป็นหลายแสนต่อเดือน
ที่ทำได้ ค่ะ ชั้นสุดท้าย
ครับอันนี้เป็นโรงอาหารใช่ครับ
ชั้นอาหารโรงอาหาร
เป็นโรงอาหารที่ให้พนักงานทานข้าวเที่ยงหรือว่าขึ้นมาทานขนม
โอ้โหว้าว
ใช่ครับตอนเที่ยงก็จะมีข้าวให้กินฟรีมีสลัดด้วยมีตู้สลัดมีน้ำอัดลมตอนเย็นบางทีเขาก็มาสอนเล่นโยคะอะไรกันในห้องอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เขา
มีสอนโยคะด้วยอ่ะ
<laughs>
สวนสนามหญ้า
โอเค
นี่ก็คือที่ปิ้งกุ้ง
<laughs>
โอเค วันนี้ได้เยี่ยมชมอาณาจักร Ookbee
ครับขอบคุณที่มา
แพล รู้สึกว่ายิ่งใหญ่ค่ะคือเห็นได้เลยว่ากว่าจะเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งที่คุณผู้ชมหรือว่าคนที่โหลดมาใช้งานเนี่ยได้ใช้กัน
ครับ ฮะ
เบื้องหลังหลังบ้านเขาแข็งแรงกันจริงๆ
ครับ
ถือว่าเป็นธุรกิจสตาร์ทอัพที่ต้องจับตามองจริงๆนะคะสำหรับ
ฮะ
Ookbee and the Gang
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ชมกันไปเรียบร้อยแล้ว มีคำถามเดียวคุณไม่มีโต๊ะประจำโต๊ะทำงานของคุณอ่ะ
ครับ ไม่มี จะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้ใช้โต๊ะครับเพราะว่าเวลาเราเข้าไปออฟฟิศนี่คือไปคุยกับทีมงานไปประชุมแล้วก็เดินคุยกับเขา
อ๋อมันจะได้รู้ว่าไอ้หน่วยนี้เป็นไงบ้างครับหน่วยนี้เป็นไงบ้าง
ทีมตลอดเวลา ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับ
ใช้เวลาอยู่กับเขา
ใช่ครับ
นั่นคือความเป็นไป
ครับ
คุณบอกสตาร์ทอัพกำลังจะกลายเป็นเรื่องใหญ่เรื่องสำคัญของประเทศไทย
ครับครับ
เล่าให้ฟังหน่อยครับ
เทคโนโลยีอะครับมันเข้าถึงอย่างเคสที่เราให้ฟังทุกคนมีโทรศัพท์มือถือมีสมาร์ทโฟนเนี่ยก็คนก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องพวกนี้
เดี๋ยวอยากรู้เด็กประมาณนี้มียัง
เด็กมีใช้ใครมีสมาร์ทโฟนไหมครับ
ใครมีสมาร์ทโฟนเป็นของตัวเองของตัวเองนะไม่ใช่ใช้ของพ่อแม่ยกมือ
มีกันหมดแล้วเห็นไหมเออนี่
อันนี้ปออะไรครับลูก ใช้ทำอะไรบ้างครับโทรหาพ่อแม่ ไม่โทรด้วย
แม่นิดหน่อยครับ
นิดหน่อย
<laughs> ใช้ไลน์นะใช้ไลน์
โอ้ย
<laughs>
เราก็นึกว่าไม่โทรคุยกับพ่อแม่ เอาใช้ทำอะไรมากสุด
เล่นเกมดู YouTube ฟังเพลงอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อมีใช้อะไรเกี่ยวกับการเรียนบ้างไหม
การเรียนก็ส่วนใหญ่ก็กระดาษกับปากกาอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ ก็คือใช้เป็นอุปกรณ์เพื่อความบันเทิงป.6 มีค่าเฉลี่ยมีหมดแล้ว
ใช่เป็นเรื่องธรรมดาใช่ครับก็แปลว่าทุกคนเนี่ยเข้าถึงครับแล้วก็จริงๆไม่ใช่เฉพาะเด็กด้วยพวกรุ่นคุณย่าคุณยายก็ส่งดอกไม้มาหาเราวัน
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่
<laughs> ใช่ไหมครับก็เป็น
ทำไมต้องส่งตอนเช้า
<laughs> นัดกันทุกวันนัดกัน <laughs> เพราะฉะนั้นกลายว่ามันถึงทุกคนนะฮะ
รุ่นใหญ่อะ
ที่กลับมาว่าแบบเอ๊ะทำไมมันเป็นเรื่องสำคัญก็คือว่าเวลาธุรกิจสตาร์ทอัพเข้ามาในบ้านเราอะครับหลายๆครั้งเนี่ยมันเข้ามาเหมือนกับเข้ามาปฏิวัติวงการกันทั้ง
อ่า
industry เลย
อืม
การ transportation อย่างเงี้ยเราเห็นสตาร์ทอัพอย่าง Grab อย่าง Uber อย่างเงี้ยครับก็จะเห็นว่าอย่างบริษัทเหล่านี้จริงๆก็ไม่ได้เป็นบริษัทไทยซะทีเดียวถูกไหมฮะแต่ว่าก็เข้ามา
ใช่
disrupt วงการ
ครับ
คมนาคมของเราอะไรเงี้ยครับ
คือถ้ามีการคิดนวัตกรรมแบบนี้โดยคนไทย
อ่า
ควรจะได้รับการสนับสนุนแล้วมันจะไปช่วยอย่างอื่นได้อีกเยอะ
ใช่ครับ เพราะว่าจริงๆคือหลายๆสตาร์ทอัพที่เราไปลงทุนหรือไปทำงานด้วยกันครับตัวสตาร์ทอัพนี่อาจจะเล็กนิดเดียว แต่ว่ามันมีผลกับคนเยอะเลยอย่าง Ookbee อาจจะเล็กนิดเดียว แต่โหมีนักเขียนนักอ่านเยอะเลยใช่ไหมครับหรือว่าบริษัทบางอันอย่างที่เราไปทำอย่างเช่นชื่อสกูต้าเขาทำเรื่อง Messenger ส่งของ
ครับ
ทีมเขาอาจจะมีแค่ 10 คนอย่างเงี้ยโอ้โหแต่มีพี่
ครับ
Messenger ขับให้เขาหลายพันคนเลย แต่ละคนก็มีรายได้มีเงินเดือนจากการขับมอเตอร์ไซค์ส่งของ
คือเขาเป็น network ให้
ใช่
จัดคิวให้ แล้ว
ใช่ใช่
คนที่มีจักรยานมอเตอร์ไซค์ก็กลายเป็น messenger ของเขา
ใช่ใช่ครับก็เพราะฉะนั้นเรา
อันนี้ของไทยเหรอ
อันนี้ของไทยเป็นหนึ่งในบริษัทที่เราไปลงทุน
เออ คุณไปลงทุนกับสตาร์ทอัพเจ้าน้องๆเยอะไหมฮะคุณใช้ระบบเป็นไง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ เราก็ทำเป็นกองทุนขึ้นมาครับ ก็ชื่อ 500 ตุ๊กตุ๊กครับ
เหมือนกองทุนเปิดเงี้ยเหรอ
เป็นเอาเรียกว่าเป็น venture capital อะครับ VC ใช่ไหมครับ ก็อันนี้จริงๆ คือแบรนด์เนี่ยชื่อ 500 Startups ครับ มาจากที่อเมริกา ก็ของผมเนี่ยเป็นกองทุนในประเทศไทย ก็ 1 ปีที่ผ่านมาเราลงทุนไป 35 บริษัท
บริษัทละ
บริษัทละ 3 ล้านบาท 5 ล้านบาทอย่างเงี้ยครับผม
โอ้โหเป็นร้อยๆเลยนะ
ใช่ใช่ครับ 500 กว่าล้าน
แล้วกองทุนเอาทุนมาจากไหนที่ไปลงทุนนี้
ก็มาจากเงินของผมเองส่วนหนึ่ง แล้วก็เงินของนักลงทุนผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนๆที่สนับสนุน
สมมติผมบอกว่าเฮ้ย กองทุนน้องท่าทางดี ผมก็เอาตังค์ไปไว้กับคุณ
ครับ ใช่ใช่ครับ
ไปหุ้นด้วย
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็รวมแล้วลงทุนคือหลาย
แล้วคุณก็ไปลง
ๆ ท่านเนี่ยก็ลงทุนเพื่อที่จะได้รู้จักกับบริษัทใหม่ ๆ เหล่านี้ ว่าแบบเอ้ยในเมืองไทยเนี่ยมันมีนวัตกรรมอะไรใหม่ ๆ บ้างก็เผื่อที่พอเขารู้จักกันแล้วก็อาจจะไปลงทุนส่วนตัวหรือไปซื้อบริษัทเหล่านั้นก็แล้วแต่
นี่จะกลายเป็นอีกหนทางหนึ่งเพราะว่าบริษัทเหล่านั้นก็จะได้รับทุน
ใช่ครับ
เสี่ยงไหมครับ
นักลงทุนอ๋อเสี่ยงมากครับ คนทั่วไปเขาบอกหุ้นนี่คือเสี่ยงมากละเพราะว่ามันเป็นอยู่ในตลาดหุ้นอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็หุ้นขึ้นหุ้นลงเราเห็นข่าวตลอด
ใช่
แต่ต้องมองว่าในตลาดหุ้นเนี่ยเราไม่ว่าจะติดดอยยังไง อยากจะได้เงินคืนก็ยังกดขายได้ขาดทุนยังไงก็ยังขายแล้วก็ได้เงินกลับมา
ครับ
แต่ว่าหุ้นสตาร์ทอัพเนี่ยมันเป็นหุ้นบริษัทเอกชนนะครับเพราะฉะนั้นเราเห็นมันเจ๊งเราก็ขายไม่ได้มันก็เจ๊งกับตา
คือคุณไปหุ้นกับบริษัทที่เขาเจ๊งอะ
ใช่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 เขาก็ไม่มี
เจ๊งคาตาเนี่ยก็คือตังค์หายอ่ะ
ใช่ ใช่ครับเพราะฉะนั้นมันคือเรื่องนี้ครับแต่ว่าโอกาสที่บริษัทพวกนี้มันใหญ่บางทีมันก็จะได้มูลค่ากลับมาหลายสิบเท่าหลายร้อยเท่า
ก็จะได้เยอะ เสี่ยงเยอะ และรายได้อาจจะเยอะถ้าได้
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ก็แล้วแต่คนชอบ
ใช่ครับ
นี่คือสิ่งหนึ่งที่คุณคิดว่ามันดีไม่ดีไม่รู้แต่มันมาแล้ว
มันเป็นกลไก
และมันเป็นทั่วโลกมันเป็นกลไก
ใช่มันเป็นกลไกเพราะว่าบริษัทพวกนี้ตอนเล็กๆแรกๆเขาเปิดมาเขาก็ไม่รู้จะหาเงินยังไงกำลังทดสอบระบบอยู่กำลังขยายสเกลอยู่ใช่ไหมครับก็ต้องมีนักลงทุน
ทำไมคุณถึงคิดอยากจะทำอันนี้
หรือเปล่า
อยากจะไปลงทุนกับคนอื่น
เพราะตัวเราเองเนี่ยก็เคยได้รับเงินลงทุนจากนักลงทุนมาก่อนครับ
เราเคยเป็นแบบนี้
ใช่ใช่ครับแล้วก็จริงๆ คือนวัตกรรมทั่วโลกเนี่ยก็จะเกิดมาจากบริษัทที่ได้รับเงินลงทุนเนี่ยแหละฮะอย่าง Apple Microsoft หรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ Facebook YouTube ต้องเคยผ่าน
แต่ก่อนเขาก็เป็นสตาร์ทอัพ
phase ที่มีการเติบโต แล้วก็มีคนมาช่วยลงทุนแล้วก็ค่อยๆ ขยายมา จนเขาเป็นเรื่องเหล่านี้ก็ต้องค่อยๆ มีขึ้นมาในบ้านเรา ครับ
มีอะไรที่คุณยังฝันและอยากจะทำอีกบ้างครับ
ฝันเหรอครับก็จริงๆตอนนี้ก็สองเรื่องครับตัว Ookbee เองก็อยากจะทำให้มันประสบความสำเร็จนะครับอยากจะขยายไป
นี่ก็ โอเคอยากขยายไปไหน
อยากขยายไปหลายๆประเทศมากกว่านี้ครับในคือหมายถึงว่าหลายๆผลิตภัณฑ์ที่เราทำเนี่ยมันยังไม่ได้โดนออกไปในต่างประเทศพวกการ์ตูนพวกอะไรอย่างงี้ฮะอีกส่วนหนึ่งถ้าเป็นความฝันคงเป็นเรื่องของการที่ไปลงทุนกับพวกสตาร์ทอัพน้องๆเหล่านี้ฮะ
ครับ ครับ
ด้วยความที่หนึ่งก็คือเราไปเอาเงินหลายๆท่านมาแล้วก็มาลงทุนเขาก็อยากจะทำให้มันสำเร็จจริงๆด้วยครับแล้วก็แต่ทุกท่านก่อนที่จะลงทุนต้องบอกเขาแล้วว่าพี่อันนี้อย่าคิดว่าจะได้คืนนะอะไรอย่างเงี้ยก็คือเรามาลองช่วยเด็กๆด้วยกัน
มีคำแนะนำอะไรสำหรับคนที่อยากประสบความสำเร็จแต่แน่นอนมีความกลัวแต่คุณเนี่ยกล้าที่จะยอมล้มแต่ไม่เลิก
ครับ ครับครับ
คือล้มเลิกเราแยกคำนี้ออกซะ
ครับครับ
ล้มได้แต่ไม่เลิก
ครับผมครับผม
มีคำแนะนำอะไรให้คนที่ยังกลัวอยู่และแต่อยากประสบความสำเร็จแต่มีความกลัว
ผมเชื่อว่าตอนท้ายที่สุดนะครับเวลาเรามองกลับไปอะครับเรื่องเดียวที่เราเสียดายก็คือเรื่องที่เราไม่ได้ทำ
ไม่มันมีอีกแบบด้วยนะ
เรา ฮะ
โชคดีนะกูไม่ทำ ไม่งั้นละบรรลัยเลยเนี่ย
<laughs> อันนั้นก็ด้วยอันนั้นก็ด้วยอันนั้นก็ด้วย
มีป่ะมันมีแบบนี้ป่ะ
ต้องมองว่าอย่างนี้ครับพี่ดูคือจริงๆจริงๆคือเราไม่ได้พูดถึงความล้มเหลวในระดับที่แบบสิ้นเนื้อประดาตัวอะไรอย่างนั้นนะครับ
ฮะ ครับอ๋อเออใช่ใช่
อ่า
ไม่ได้ล้มแบบตายหมดเลย
ใช่ใช่ใช่ครับ
คุณก็ต้องมีสติมีปัญญาดูว่าล้มเจ็บตัวพูดง่ายๆครับ
อ่าใช่ ใช่ ใช่ครับต่อให้เราล้มเหลวอะฮะเราก็ยังได้เรียนรู้อะไรบางอย่างแล้วก็
ได้ความรู้
ไปใช้ในครั้งถัดไปได้แต่ถ้าเกิดไม่ได้ลองทำอะไรมากกว่าแล้วมองกลับไปอาจจะเสียดายมากกว่าที่ไม่ได้ทำฮะ
เสียดายใหญ่กว่า
ใช่ใช่ครับผม
เสียดายใหญ่กว่าเพราะฉะนั้นอย่าปล่อยให้มันผ่านไป
ครับ
นะฮะขอบคุณมากครับน้องณัฐวุฒิพึงเจริญพงษ์น้องหมูของเรานะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาชมช่วงคอลัมนิสต์ครับนี่คือเรื่องดีๆจากน้องหมูครับขอบพระคุณคร
ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอับคุณครับ
บ
ครับผม
ผมเชื่อว่ายังมีคนรุ่นใหม่คนหนุ่มๆที่มีไฟแรงมีกำลังความคิดดีๆและมี พลังที่จะทำอะไรที่มันเปลี่ยนโลกเพราะโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากจงเป็นครับและช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาพบกับช่วงสุดท้ายของเจาะใจครับ